สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้ มีเวลาได้เข้ามาบ้านหลังจากล่องไป ไลฟ์สด ทั้ง กดสารคามแน่ ร้อยเอ็ดแน่ หรือว่าไปทางอัน นั่นก็ล่ะ ทางแพ้วพราว ทั้ง เรื่องนกท่าพุ่นล่ะ บัดนี้ก็เลยว่า เข้าบ้านจักมื้อสองมื้อก่อน จังสิไป ไลฟ์สดอีกประมาณวันที่9ที่10พี่น้องพ้อกันทางแมวล่า ทางบ้านแพงพุ่นล่ะทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวรายการแมวล่าแม่ยายจื้นก็สิไปประมาณวันที่9ที่10พุ่นล่ะ อยู่กับลูกชายสวัสดีครับลูก
ครับ
โอ้เงินคือเต็มมืออาญะแต่ว่า ได้มาใส่นั่น
จ้ะ
หลักพนักพี่น้อง อ้าวบัดนี้พอดี ถือโอกาส ตั้งเรียนกับลูก หลังจาก พี่น้องเพิ่น ส่งมาให้ เป็นกำลังใจเป็นมาลัยออนไลน์แอดมินบ้านฮักยายจื้น อยู่นี่ 2,000 ก็สิได้แกะใส่ตัวพี่น้องบัดนี้แกะสเตปเปิลออกแล้วก็สิได้ใส่ในครอบครัว พี่น้อง นั่งเบิ่งไปนั่งคุยกันไปพร้อม อยู่ที่แล้วครับเวลากลับบ้าน แล้วอยู่บ้านอยู่ซองอยู่เฮือนอยู่ซ่านบางเที่ยก็ไปหาซิเบ็ด โทรถามเซียนทั้งเบ็ดทั้งหลายแล้วว่าบ่มีมื้อนี้ หาหม่องบ่ได้เพิ่นน้ำมันบ่ไหลมันมีน้ำไหลปลาก็บ่ทันลงว่าซั่นก็เลยว่าสิไปซีเบ็ดก็เลยบ่ไปหรอก หลังจากกินข้าวมื้อเช้านี่ซุปหน่อไม้แซ่บๆซุปหน่อไม้พุ่นน่ะมื้อเช้านี่ ก็เลยนั่ง ว่าบ่มีเวียกก็เลยเอาเงินมาแจกเถอะปลายเฮาซั่นดอก พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะเฮียนซ่านบ้านช่องแม่จื้นก็ได้ หลังบ่ใหญ่ดอก พอได้อยู่ แก่เงินก่อนพี่น้อง แก่ยากลำบากก็ต้องได้แก่แหล้วเนาะ ลูกชายกับผมยาวเลยบอกให้ไปตัดผมให้เฮ็ดหัวโล้นก็ยังพอนี่เป็น
อืม
โอ้ มันคือบ่เฮ็ด มันจังบ่ได้ตัดดู
ไม่อยากห่มผ้าเหลือง
เอ้าหัวโล้นก็ห่มแต่ผ้าเหลืองนั่นบ่
เคยเห็นแต่ผัวเธออยู่วัดหัวโล้น
โอ้ย
ห่มผ้าเหลือง
หัวโล้นก็บ่ได้ห่มผ้าเหลืองเสมอไปดอกลูก หัวโล้นก็หมายความว่าหนึ่งมันสำบายหัว บ่ได้ใส่แชมพูดู แล้วก็บ่ได้ยากนำทรงผม พี่น้องรับได้ยายจื้นพี่น้องเพิ่นอยากให้ เห็นว่าแถหัวได้บ่ กล้าแถบ่ หาลางคนก็ว่า หยังก็ คันแถคนสิให้ 1,000ว่าซั่นได้อีหลีพี่น้องเพิ่นโอนเงินมาให้ เพราะว่าแม่จื้นแถหัว เพราะว่าหยังว่าติ พี่น้องก็จะถามมาหลายเด้อแม่จื้นคือหัวโล้น พี่น้องเบิ่ง YouTube คลิปนี้พี่น้องก็สิได้ฮู้จักว่าเป็นหยังคือแถหัว เพราะว่าแม่จื้นท้าพนันครับ ยอดคนเขามาเบิ่ง ตอนนั้นมันอยู่ 2,400แม่จื้นเลยว่าคันถึง 8,500 คนนี่แม่จื้นสิแถหัวกัน ก็เลยได้แถอีหลี
ไกล
แบตก็สิเบิดแล้วเดี๋ยวเสียบแบตกัน ต้องไว้ใส่ล่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เสียบแบตก่อน ชาร์จแบตแล้วบัดแจกเงินต่อ เอาขึ้นแล้วไว้แท้ แจกอีก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ศิลปินพากันแจกเงินเบิดไปเนาะ คำว่าท่านแจกเอาไว้จะเฮ็ด พ่วงต่อไป
ลูกพี่มันจะมือครับเนี่ย
มือวันที่9ก็ไปแล้ว
หาวันที่9
ที่9
คุณวันที่อะไรมั้งเนี่ย
ที่9ที่10ก็สิเข้าไปแล้วเพราะว่า มื้อนี้วันที่7
7เป็นวันที่7นะ
บัดนี้
วันพฤหัส
เขาเจ้าก็สิไล่วันที่12อีก
อ๋อครับ
เข้าไปก้อนนั่นสิไปไล่สดแมวลายอีก
วันพฤหัสนี่
เอาแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาไว้สมีก่อน เดี๋ยวจังเบิ่งไปเรื่อยๆ ไปแล้วพี่น้อง แกะเงินบ่ทันแล้วก็ไปแล้วพี่น้อง แกะเงินบ่ทันแล้วลักเอาเงินพร้อมเนี่ยบัดนี้ ขึ้นไปแล้วบัดนี้ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องได้มาแล้วก็ เอามาใส่มาจ่าย ได้จาก แอดมินได้จาก FC ได้จากแฟนคลับ แล้วก็เอามา แกะออกใส่ใจในครอบครัว ลูกชายแกะบ่แล้ว เอาเงินเราไปอาดาดแล้ว <laughs> เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วพี่น้องอยู่นี่500จากผู้ไม่ประสงค์นาม อ้ายชาย หรือน้องนุ่ง เพิ่น ส่ง สลิปมาว่า โอนไปให้บอสละเด้อผู้ไม่ประสงค์นามเขียนไว้ว่าผู้ไม่ประสงค์นามเด้อ อย่าจืดเลย เพิ่นให้มา มี500ยายจืดก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นพวงมาลัย เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วพี่น้องเดี๋ยวแกแล้วห้องละ จังว่ากันใหม่ เหลือสุดท้ายแล้วพี่น้อง สุดท้าย100แกขี่แล้วแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เอาเหลือจัง4 15 6 17 18 9 20 21 22 23 24 25เป็น500พี่น้องอยู่นี่ เงินอยู่นี่ เงินอยู่นี่ ใบเศร้าอยู่นี่2,500พี่น้อง ใบพันอยู่นี่ใบร้อยอยู่นี่3,000 3,000กับ2,500เป็น5,500 เงิน 5,500 แกะออกจากพวงมาลัยแล้ว ยายจื้นบ่มีคำที่สิบรรยาย คำที่เว้าให้กับแฟนคลับ ให้กับพี่น้องผู้เบิ่งกำลังชมช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL อยู่ในตอนนี้ ยายจื้นบอกได้แต่ว่าขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณแฟนคลับ FC แอดมิน หรือสิเป็นผู้ที่เขาเจ้าให้แรงศรัทธากับแม่ยายจื้น ลูกหลานได้มาจากมาลัยออนไลน์ที่ไปเฮ็ดแมวล่า บ่ว่าสิเป็นแมวล่าน้อย หรือว่าสิเป็นไลฟ์สดทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือผู้นำบอสโจเฮา พี่น้องก็ฮู้จักกันดี แม่จื้นขอขอบบุญขอบคุณมาลัยออนไลน์ทุกสาย มาลัยออนไลน์ทุกสารทิศที่เพิ่นให้มา ได้น้อยได้หลาย ยายจื้นก็นำมาฮอดครอบครัวแล้ว บ่เอาไปใช้ทางอื่น คือเอามาฮอดเฮือนฮอดซาน คิดเห็นผู้อยู่เบื้องหลัง คืออยู่ทางหลัง คือเมียลูกหลานนี่ล่ะ ผู้ถ้าใช้ถ้าครอง บ่ได้เอาไปใช้ทางอื่นโดยที่บ่มีประโยชน์ พี่น้องให้มาก็ถือว่าเลี้ยงครอบครัวแม่ยายจื้น พี่น้องให้มา แฟนเพลงแฟนคลับ หรือว่า FC ให้มา แม่ยายจื้นก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัว นับเป็นที่เรียบร้อย แกะออกจากมาลัยที่พี่น้องให้มาได้ 5,500 พอดี ก็สิได้ต่อลมหายใจไปอีกหลายมื้ออยู่พี่น้อง ยายจื้นขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ สาธุ ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้คิดอันใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา สำหรับผู้ที่เฮ็ดพวงมาลัยมาให้ สำหรับพี่น้องผู้เพิ่นโอนเงินมาให้เฮ็ดมาลัยออนไลน์ ก็อายุ วรรณะ สุขะ พละ ร่ำรวย ร่ำรวย สาธุ หวังว่าไลฟ์สดต่อไป ก็คือสิมีจั่งซี้อยู่ตลอด ขอบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อ สาธุ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ จั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องจั่งคอยติดตามชม ทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL YouTube เด้อพี่น้อง อย่าลืมเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ สับกระดิ่งให้มันดังกริ๊งกริ๊ง พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา เอา ห่างหายไปมื้อหนึ่ง เริ่มอีกแล้วพี่น้อง หาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พบกันคลิปต่อไป คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ <laughs>